มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีของหมู่คณะนำความสุขมาให้ สมัคคานันจนุขโห การสนับสนุนคนที่สามัคคีกันก็นำความสุขมาให้ สมัคครโตธัมมโถ โยคะเขมานะทางสติ ผู้ที่ยินดีในคนผู้สามัคคีกัน มั่นคงอยู่ในธรรมะ ย่อมไม่เสื่อมจากธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ความสามัคคีจัดเป็นธรรมสำคัญสำหรับผู้ที่อยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ ความเจริญความเสื่อมของหมู่คณะ อยู่ที่ความสามัคคีเป็นหลักใหญ่ ความสามัคคีนั้นคือความพร้อมเพรียงกันทางกาย วาจา และใจ ของคนในหมู่ในคณะ คือเมื่อทำอะไรก็ทำร่วมกัน การทำร่วมกันนั้นจะทำพร้อมกันหรือทำแยกกัน จะทำเหมือนกันหรือทำต่างกันไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ทำอย่างประสานสัมพันธ์กัน ไม่ขัดกัน ย่อมสำเร็จประโยชน์ได้ทั้งสิ้น เหมือนรถที่แล่นไปได้ เพราะชิ้นส่วนต่างๆทำงานประสานสัมพันธ์กันทั้งหมด โดยแต่ละอย่างก็ทำหน้าที่ของตนต่างๆกันไป การพูด การคิดก็ทำนองนี้ แม้จะพูดจะคิดไปคนละทางสองทาง แต่หากเป็นไปแบบประสานสัมพันธ์กัน ไม่ขัดแย้งกันจนต่อกันไม่ติด ก็ชื่อว่าเป็นความสามัคคีทั้งสิ้น หัวใจของความสามัคคีคือการประสานสัมพันธ์กันได้อย่างเหมาะเจาะ มิใช่ว่าจะต้องทำพูดหรือคิดเหมือนกันจึงจะเรียกว่าสามัคคี ความสามัคคีเช่นนี้จะทำให้สิ่งที่ทำร่วมกันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นำประโยชน์และความสุขมาให้แก่หมู่คณะนั่นเอง ตรงกันข้าม ถ้าขัดแย้งไม่ประสานกัน ก็ไม่อาจนำมาซึ่งความสำเร็จได้ แม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม การสนับสนุนส่งเสริมผู้คนที่เขาสามัคคีกัน ไม่ทำตัวเป็นบ่างช่างยุ คอยพูดจาให้เขาแตกคอกัน ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหมู่คณะ เพราะเป็นเหตุให้เกิดประโยชน์และความสุขร่วมกันได้ และผู้ที่ยินดีสนับสนุนผู้ที่สามัคคีกัน ช่วยประสานความสามัคคีให้แก่หมู่คณะ และดำรงมั่นอยู่ในความยุติธรรม มีความเป็นกลางอยู่ ย่อมไม่เสื่อมจากธรรมที่ทำให้เกิดความเกษมคือมรรคผลนิพพาน การสร้างความสามัคคีในหมู่คณะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ความสามัคคีนั้นสร้างขึ้นมาได้ด้วยความจริงใจต่อกัน และความเสียสละเป็นสำคัญ ขาดสองอย่างนี้แล้วความสามัคคีจะเกิดขึ้นได้ยาก ทำนองเดียวกันศัตรูสำคัญของความสามัคคีก็คือคำพูด ระวังคำพูดไว้ได้ สามัคคีก็ไม่แตก คำพูดที่ควรระวังคือคำพูดของพวกเดียวกันเองที่พูดโดยขาดความระมัดระวัง กับคำพูดของคนอื่นที่พูดเพื่อให้ทะเลาะและระแวงกันเอง คนในหมู่คณะจะต้องหนักแน่นในเรื่องของคำพูดไม่หูเบาไม่เชื่อง่าย ต้องมีสติและปัญญา พิจารณาให้ถ่องแท้อยู่เสมอ มิเช่นนั้นจะรักษาสามัคคีกันไว้ไม่ได้ อันความสามัคคีนี้สร้างยากแต่แตกง่าย เป็นเรื่องที่เปราะบางยิ่งกว่าเปลือกไข่ อาศัยเพียงลมปากก็ทำให้สามัคคีแตกได้แล้ว จึงต้องระวังลมปากให้ดี หากไม่ระวังจะแตกสามัคคีกันเพราะเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องได้ คนที่ชอบให้คนอื่นทะเลาะกัน คนที่ชอบพูดปั้นน้ำเป็นตัว โดยไม่ละอายปากและไม่รับผิดชอบมีมากในปัจจุบันนี้ ระวังจะเป็นเหยื่อของคนเช่นนี้โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นความสำคัญของความสามัคคีแล้ว จึงควรพยายามรักษาความสามัคคี รู้รักสามัคคี มีความปรองดองมีความสมัครสมานกัน เพื่อให้หมู่คณะของเรานั้นมีความร่มเย็นเป็นสุข สมดังพุทธภาษิตที่ว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ ขอเจริญพร